สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพรปวีณ์ ดำริ เลขที่ 21 อยู่ชั้นม.1/4 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงอภิสราศรีบริรักษ์ค่ะ เลขที่ 30ม.1/4 ค่ะ วันนี้จะมาพยากรณ์อากาศค่ะ
ขณะนี้อุณหภูมิ 28 องศา ในตอนนี้และมีเมฆเป็นบางส่วน ส่วนอุณหภูมิรู้สึกร้อนสูงขึ้นประมาณ 29 องศา คาดว่าแดดออกประมาณ 6 โมง ช่วงอุณหภูมิวันนี้อยู่ตั้งแต่ 26 องศาถึง 28 องศา และรู้สึกเหมือน 27 องศาถึง 29 องศาค่ะ
ขณะนี้นะคะมีเมฆคิวมูลัส มีลักษณะเป็นก้อนเดี่ยวก่อตัวในแนวตั้ง อาจมีขนาดเล็กหรือมียอดเมฆสูงถึงชั้นกลาง แล้วก็มีเมฆสเตรโตคิวมูลัสนะคะ เป็นเมฆก้อนย่อยสีเทาหรือขาว มักอยู่ติดกันเป็นแพ มักพบเมฆสเตรโตคิวมูลัสในวันที่มีเมฆมาก เมฆชนิดนี้ก่อตัวขึ้นเนื่องจากในชั้นบรรยากาศมีพาราความร้อนต่ำค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ